โยงเพลงเปิดคลิปเสียงเครื่องยนต์เบาๆ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับผมในช่องออโต้ไทยบิสช่องที่รวมทุกเรื่องราวของยานยนต์และรถถังสุดโหดในเมืองไทย วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับสุดยอดรถถังสายพันธุ์ใหม่จากประเทศไทย กับ 2026 T56 Thailand Tank รถถังสมรรถนะสูงที่กำลังถูกจับตามองจากทั่วทั้งภูมิภาค ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า T56 Thailand Tank ตัวนี้เป็นการพัฒนาต่อยอดจากกลุ่ม T55 เดิมแต่ถูกอัปเกรดทั้งในเรื่องระบบป้องกัน สมรรถนะการเคลื่อนที่ และระบบอาวุธให้ทันสมัยมากขึ้น รองรับการรบในยุคดิจิทัลเต็มรูปแบบ ตัวถังผลิตจากเหล็กกล้าเกรดพิเศษ พร้อมเสริมเกราะปฏิกิริยาแบบเอรารุ่นใหม่ช่วยป้องกันกระสุนเจาะเกราะและขีปนาวุธนำวิถีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของขุมพลัง T56 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 1,200 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ถึง 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และลุยเส้นทางวิบากได้อย่างสบาย ระบบอาวุธหลักมาพร้อมปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบยิงกระสุนเจาะเกราะได้หลากหลายชนิด ทั้ง APF SDS HEAT และ HESH พร้อมระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มระบบ ตรวจจับเป้าหมายอัตโนมัติด้วยเซ็นเซอร์ความร้อนและเรดาร์ระยะสั้น นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลร่วมแกน 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลหนัก 12.7 มิลลิเมตร สำหรับป้องกันภัยทางอากาศและเป้าหมายเบา ระบบควบคุมการเคลื่อนที่ของรถถัง เป็นแบบ Hydropneumatic Suspension ช่วยให้ตัวรถปรับระดับตามสภาพพื้นที่ได้ ลดแรงกระแทกเวลาวิ่งในเส้นทางวิบาก หรือซุ่มยิงในแนวต่ำ อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบ Active Protection System APS ป้องกันขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบทันที ตรวจจับและยิงทำลายหัวรบก่อนจะถึงตัวรถ ภายในห้องโดยสารรองรับพลประจำรถ 3 นาย คือผู้บังคับการ พลขับและพลยิงติดตั้งระบบควบคุมด้วยจอสัมผัสเต็มระบบ พร้อมระบบสื่อสารเข้ากับเครือข่ายกองทัพได้แบบเรียลไทม์ ต้องบอกเลยว่า 2026 T56 Thailand Tank ตัวนี้ไม่ได้มีดีแค่สมรรถนะ แต่ยังออกแบบให้ซ่อมบำรุงง่ายใช้อะไหล่ในประเทศได้กว่า 70% ลดการพึ่งพาต่างชาติ และเตรียมพร้อมต่อยอดสู่การส่งออกในอนาคต สำหรับใครที่ชอบแนวรถถังรถเกราะและยานเกราะรบแบบจัดเต็มแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามออโต้ไทยบีสของเราไว้ด้วยนะครับผมจะหาข้อมูลสายพันธุ์ถังโหดๆมาให้ชมกันอีกแน่นอน วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ เสียงเพลงปิดคลิป